Invisalign จะมีโปรแกรมที่สามารถเห็นการเคลื่อนฟันได้ และเห็นการเคลื่อนของฟันไปจนจบการรักษาก่อนที่จะผลิตชิ้นงานค่ะ สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงกนกพร ไอรมณีรัตน์ ทันตแพทย์จัดฟัน ศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาลอินทรารัตน์ค่ะ จัดฟันใส Invisalign นะคะ เป็นเครื่องมือจัดฟันแบบใสแบบถอดได้ ที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ สามารถทำการเคลื่อนฟันได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ทำให้คนไข้รู้สึกสะดวกสบายในระหว่างการรักษา ด้วยความที่เป็นเครื่องมือใสนะคะ ทำให้คนอื่นไม่สามารถมองเห็นระหว่างที่เราทำการรักษาจัดฟันได้ค่ะ ข้อดีของเครื่องมือ Invisalign นะคะ ด้วยความที่มันเป็นเครื่องมือใสนะคะ ระหว่างที่เราจัดฟันอยู่ จะไม่ค่อยมองเห็นค่ะ คนอื่นไม่สามารถสังเกตเห็นได้ว่าเรากำลังจัดฟันอยู่นะคะ เครื่องมือจัดฟันสามารถถอดออกได้ ทำให้สามารถทำความสะอาดฟันได้อย่างง่ายดาย ใช้ไหมขัดฟันได้ตามปกติ ส่วนตัวเครื่องมือสามารถนำออกมาล้าง ทำความสะอาดด้วยยาสีฟัน ทำให้ช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคบนเครื่องมือได้ค่ะ ระหว่างที่จัดฟันจะไม่มีลวดหรือเหล็กมาขูดกระพุ้งแก้มในช่องปาก ลดการเป็นแผลในช่องปากได้ค่ะ ออกเสียงได้อย่างชัดเจน ไม่มีปัญหาในการใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ช่วงแรกๆในการใส่เครื่องมือ สองถึงสาม วัน อาจจะรู้สึกแปลก แต่เมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่ง คนไข้จะสามารถปรับตัวเข้ากับเครื่องมือได้อย่างรวดเร็วค่ะ ยกตัวอย่างเคสคนไข้ง่ายๆให้คนไข้ดู อันนี้เป็นเคสก่อนการรักษานะคะ Invisalign จะมีโปรแกรมที่สามารถเห็นการเคลื่อนฟันได้ และเห็นการเคลื่อนของฟันไปจนจบการรักษาก่อนที่จะผลิตชิ้นงานค่ะ อันนี้เป็นตำแหน่งของการเคลื่อนฟันหลังการจัดฟัน ที่สามารถเห็นได้ก่อนการผลิตเครื่องมือ
จำนวนชิ้นของการจัดฟันอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ทุกคนเท่ากันไหมคะ
ทุกคนไม่เท่ากันแล้วแต่ความยากง่ายของเคสค่ะ อันนี้อย่างคนไข้เคสนี้ค่อนข้างยากนะคะ ก็จะมีการถอนฟันจำนวนชิ้นงานประมาณ สี่สิบเอ็ด ชิ้นงานค่ะ ซึ่งชิ้นงานแต่ละชิ้นจะให้คนไข้ใช้ประมาณ สอง สัปดาห์ แล้วก็เปลี่ยนชิ้นงานไปเรื่อยๆ จนจบการรักษา เครื่องมือสามารถดูได้ในหลายๆวิว เพื่อให้คนไข้ตัดสินใจว่าจะจัดฟันด้วยแผนการรักษานี้หรือไม่ ซึ่งอันนี้จะดีกับคนไข้ในการตัดสินใจเพื่อที่จะจัดฟัน เราสามารถเห็นได้ว่าเครื่องมือจะเคลื่อนแบบฟันเราไปถึงไหน แผนการรักษาจะเป็นอย่างไร และประมาณการรักษาได้ว่าเครื่องมือจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ อย่างเคสนี้นะคะ ใช้ประมาณ สี่สิบเอ็ด ชิ้นงานก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ เดือน ก็จะเสร็จก็จะ plan ให้คนไข้ได้คร่าวๆว่าเราจะต้องใช้เวลาการรักษาประมาณ ยี่สิบ เดือนแบบนี้ค่ะ เครื่องมือจัดฟันแบบใสสามารถจัดฟันได้ในทุกเคสของคนไข้ เอาระบบการผลิตคอมพิวเตอร์ เอ ไอ มาช่วยในการผลิตชิ้นงาน ชิ้นงานแต่ละชิ้นจะเหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนตามแผนการรักษา นอกจากนี้เครื่องมือยังสามารถเคลื่อนฟันได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำและมีประสิทธิภาพ ทำให้เหมาะสมกับการรักษาในทุกเคสค่ะ